ป้าเน้นโดนแน่ป้าเน้น
เอายอม
คลิปนี้นะคะเน็ตจะพามาดูช้างชิวๆนะคะ น้องช้างตัวนี้ชื่อว่าน้องธันวานะคะ เป็นช้างที่อยู่ปางช้างแม่แตง น้องเป็นช้างที่อ่อนโยนน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักจริงไหมธันวา โอ้โห แกล้งปั้นเน็ตนะคะ นี่เลยค่ะบังเอิญวันนี้ค่ะ หลังจากที่ธันวาเนี่ยเขาวาดภาพเสร็จนะคะ เขาก็ชิลค่ะ ชิลไปไหมลูก ชิลจริงๆเลยนะเนี่ย แบบเป็นช้างที่ดูแบบ อ่อนหวานน่ะน่ารักมาก เน็ตนี่หลงรักมากเลยนะคะ เป็นภาพที่เน็ตไม่เคยเห็นน่ะ ช้างนอนอาบน้ำแบบนี้ดูแบบเป็นเบบีมากอะดูเขาอ่อนโยนมากๆชอบมากๆเลยนะคะ
พ่นน้ำยังไงโอ้ โอเวอร์มาก โอเวอร์มาก
วันนี้นะคะขอลาไปในอ้อมกอดของธันวาเนาะช้างอะไรไม่รู้อ่อนหวานสุดๆ
จุ๊บเอ้ย